ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าไปเข้าไป
สวัสดีครับ
เข้าไปตามเธอไป ตามมาเธอไปตามมาเธอไปตามมาเธอไปตามมาเธอ
ขออนุญาตนะครับ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่พี่ชายตรงนู้นมีเพลงด้วยร้องเพลงเพราะ
ชาวฮิปปี้ทั้งหลาย
ไหนครับคนไหนครับ
ฮิปปี้ที่รับสูง
ตรง นู้นตรงนู้นตรงนู้นร้องเพลงเพราะครับตรงนู้นอ่ะ
ไปฟังปะ
ไหนครับ
นะ
ไปนั่นทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
เอาดีต้อยเองแล้วเหรอ
ไอ้ไม่ให้ตังค์เขาด้วยเลยนะ
ยังไม่ได้เลย พี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันพี่ได้แค่แซนด์วิช
อุ้ย อุ้ยโทษครับ
ได้แค่แซนด์วิชกับสารสกัดสองอย่างเอง
ใช่เหรอ หนูไม่หนูผิงไฟไม่ได้อะ
เออ มันเอ็งเก็บไปยังอ่ะ เอ็งเก็บยัง
ยังไม่ได้ผิงเลยไม่มีตังค์ซื้อฟืน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัยรุ่น
สวัสดีครับ <laughs> วัยรุ่น รุ่นไหนอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อพอดีว่าร้องเพลงกับผิงไฟ
ขอเพลงได้ไหมครับขอเพลงได้ไหมครับขอเพลงได้ไหม
ขอเพลงได้ไหม
ได้ไหมครับ
เพลงไอ้อย่างครับ
เอาเพลง ไอ้ดับนายชอบฟังเพลงอะไรนะเพื่อน
โทษครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
เอ้ยไอ้ปลัช เอาเพลงอะไรเพื่อน
พี่กี้
มีเพลงไอ้นี่ไหมครับ ที่ผมชอบฟังไอ้ที่ผมชอบฟังตอนหัวรถเมล์เพลงอะไรนะเพื่อนบัตร
เพลงไอ้อย่างครับ
ฮะ
ที่ผมชอบฟังตอนหัวรถ
พี่อยากฟังแนวไหนดีกว่า
พี่ซีดีหนูอยากฟังเพลงรัก
ไอ้ดาวมึงต้มยังเนี่ย
เอาเพลงรักครับ แจ็คต้มยัง
พี่อยากฟังแนวไหนครับ
เอาแบบ
เกมต้มยังเพื่อน
เอาพอๆครับเอาพอเอาพอ
เพราะเหรอครับ
ได้
ได้ครับนั้นหนูเอาเพลงนี้แล้วกันเมื่อกี้ห้องไปแล้วแต่ว่าจะเอาไหม
ได้เอ้ย
โอเคเจ้าโอ้โห
ได้ครับได้รถเบนซ์คันเท่าไหร่ครับคันนี้รถคันนี้คันเท่าไหร่ครับคันนี้คันเท่าไหร่อ่ะ คันเท่าไหร่ครับใครเอ้ยอย่าไอ้ปัด อย่า
พี่ดับอย่าโดนแบนพี่โดนแบนโดนแบน
รถผมครับรถผมครับ
รถ ฮัลโหลครับอันนี้รถคุณเหรอครับ ครับ
ครับผม
อันนี้ตั้งแคมป์เหรอ
เอาเพลงนี้ก็แล้วกันครับเมื่อกี้เพิ่งร้องไป
เท่าไหร่ครับ
โอเคครับ
ปัดฟังเพลงบ้างปัด
คันนี้แสนเดียวเอง
เฮ้ยฟังเพลงก่อนปัด
ยับ ยับ
ไอ้ปัดไปไหนแล้วปัดตายเหรอ
ยับยับ
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งที่นอนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาๆเวลาที่อากาศหนาว กี่วันแล้วนะ รู้เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วนะ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและบนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
เอามึงต่อยกูเพื่อ
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางที่บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ
อะไรนะ
ดูเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วนะ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนเธอนะ ฉันขอวอนฟ้าและบนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
เอ้าคือผมเข้ามาทันนะคือนินทาผมทำไม คือผมเข้ามาทันนะ
เฮ้ยดาวเงียบแป๊บนึงนี่ฟังเพลงอยู่เพลงอย่างเพราะเลย
แล้วนะ ดูเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตา
คือเมื่อกี้ผมได้กล่องมาสองอัน
คืนแล้วนะ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้อง
คือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อะ
ส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและบนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
โอ้ยโทษ
ช่วยดูแลเธอ
เมื่อไปไหนอ่ะพี่
ไอ้ปัดมาจ่ายตังค์หน่อยเพื่อนขอเพลงเขามาจ่ายตังค์หน่อย5,000
โอ้บอกไม่เป็นไรครับไม่ได้เก็บตังค์ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
จ่ายตังค์เขาหน่อย
ฮัลโหลครับ
สนับสนุน
ถ้าขอเพลงได้ไหมครับ
อ๋อถ้าห้องได้ก็ขอได้ครับแต่ถ้า ห้องบ่ได้ก็บอกฮู้จะห้องจะได้อ่ะ
อยากฟังภูมิแพ้กรุงเทพครับร้องเป็นไหม
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ชอบเลยชอบเลยภูมิแพ้กรุงเทพ
ห้องได้อยู่ครับ
จะถามอะไรผมครับจะถามอะไรผม
ฟังพี่
ยังมาต้อย
หนูอยากฟัง หนูอยากฟังภูมิแพ้
ยังมาต้อยพูด
หรอครับ
เขาบอกว่าคุณพูดอะไรก็
เงียบทำไม
นั่งจริงแล้วมั้งล่ะ
ไม่ซื้ออะไรก็ไม่รู้
เออคุณไม่ได้บอกเขาเหรอ
แคมอยู่ปะเนี่ย
ผมอยากฟังเพลงไอ้เนี่ยสลักจิตอ่ะ ได้ไหม
เอาภูมิแพ้กรุงเทพก่อนไหม
โอ้โหสุดยอด
1 1 1 1 3 1 3ตัวแล้วก็3ครับ
อยากฟังสลักจิตอ่ะ
สลักจิตเหรอ
โหนี่คือรวยรวยเลยคนนี้
โอ้โอ้ไอ้ต้อยน่ะตอนนี้ไปที่ใดจะเจอ
อันนี้ อันนี้ค่าเพลงแล้วอันเนี้ย
แต่
ได้ค่าเพลงแล้ว
โอ้ขอเป็นข้าวหรือเป็นเงิน
ขอเลยเพื่อนขอเลยเพื่อนจะฟังเพลงอะไรขอเลย
เอาข้าวเหรอ
ใช่ครับขอข้าวให้น้องด้วยได้ไหมน้องชื่อเนี่ยยังมาตอน
จังหวะชุลมุน